สวัสดีเด้อครับผมเนาะ สวัสดี FC ทางช่องครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 22 ธันวาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของพี่ต่าย อ.ลับแลครับ เลขม้าวงในนะครับ เม็ดเดียวเน้นๆ ครับ ถ้าชอบครับผมเนาะ ฝากกดติดตามให้แน่ครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้วันที่ 22 ธันวาแล้วครับผมเนาะ อีก 2 วันครับผม ก็เป็นวันเกิดผมครับผมเนาะ วันเกิดผม 24 ธันวาคมนะครับผมเนาะ อายุก็แก่ขึ้นอีก 1 ปีแล้วครับผม บรรยากาศหน้าบ้านครับผมเนาะ นี่ครับ บรรยากาศหน้าบ้าน วันนี้อากาศดีมากครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ อากาศไม่ร้อน แล้วก็มี FC ทางช่องครับผมเนาะ ถามมาว่า พหัส อย่าลืมตามวิ่งล่างเงินล้านนะ วิ่งล่างเงินล้านก็รอก่อนนะครับ ยังไม่ได้นะครับผมเนาะ นี่ครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ งวดที่แล้วครับ เลขมาเร็วนะครับผมเนาะ 532 กับ 53 ครับ ตัดเล่น 2 ตัวเข้าที่ 52 นะครับ วิ่งบนเงินล้านนะครับผมเนาะ นี่ครับ 16 พฤศจิกาครับ ให้ 4 ครับ ให้ 145 เข้าตรงๆ ครับ 1 ธันวาครับ ให้ 2 ครับ เลขออก 252 ให้มา 279 ไม่เข้าครับ แล้วก็งวดที่แล้วให้มาครับ บนครับ เด่นที่ 9 ครับ 395 เลขออก 895 ครับ งวดนี้ไปไหนเอ่ย งวดนี้ล่ะ ฮึ ไปไหนแล้วงวดนี้ ดูก่อนนะครับ งวดนี้ไปไหนเอ่ย ดูก่อนสิ เอ้า ทำไมผมเรียงไว้อยู่เมื่อกี้ไปไหนแล้ว หาก่อนนะครับ หาก่อน หาไม่เจอทีนี้ อยู่ไหนเอ่ยเนาะ งวดนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับผม แป๊บหนึ่งครับผมเนาะ เฮ้ย ทำไมหาไม่เจอล่ะ งวดนี้ผมจำได้นะครับ ให้ 7 มาครับผมเนาะ 397 นะครับ แป๊บหนึ่งครับผม แป๊บหนึ่ง ไหนเอ่ยเนาะ ทีนี้เนาะ หาก่อนนะครับ แป๊บเดียวครับผมเนาะ แป๊บหนึ่ง เพราะว่าเยอะมากครับผมเนาะ หลายสำนักมากเลย ของพ่อศักดิ์นะครับผมเนาะ ก็ 95 ตรงๆ ครับ อยู่ไหนเอ่ยเนาะ หาก่อนนะครับ หาก่อนนะครับหาก่อน อยู่ไหนเอ่ย สงสัยหาไม่เจอแล้วนี่ งวดนี้ผมว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมให้แม่น้องคำแพงหาช่วยก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมเนาะ เยอะมากครับผมนี่ครับ ในช่องผมเส้นต่างๆเยอะมากเลย แม่น้องคำแพง หาหน่อยก่อนสิแป๊บหนึ่งเรา
ของใคร
ของ FC ใจดีไง หาให้หน่อยเนาะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับผมเนาะ เข้ามาดูของพี่ต่ายอลับแลนะครับผมเนาะ ของพี่ต่ายอลับแลเลขม้าวงในนะครับ FC ใจดีงวดที่แล้วให้มา395นี่ไง แล้วก็หาเนี่ยเดี๋ยวสิวิ่งล่างเงินล้านสินี่ครับผมเนาะ FC ใจดีครับงวดนี้ให้มาครับเด่นที่7ครับ379นะครับผมเนาะ379ครับ นี่ครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะ395ครับเห็นไหมครับนี่ครับอ่ะ ตามนี้ครับผมเนาะ มาครับมา เห็นไหมวิ่งล่างเงินล้าน อันนี้ออกด้วยเลยอันนี้ออกก่อนแป๊บนึง นี่กับนี่กับอีกแผ่นหนึ่งข้างบนเนี่ย นี่แหละอันนี้แหละนี่อยู่มือเนี่ย เยอะมากเลย นี่ครับถ้าใครรอนะครับผมเนาะสรุปเด่นล่างครับผมเนาะ เดี๋ยวงวดนี้ ก่อนปีใหม่ครับผมเนาะ จะสรุปให้ FC ทางช่องครับผม นี่ครับงวดที่แล้วสรุปเด่นล่าง10สำนัก เทใจให้ที่5เม็ดเดียวครับออกมาอีกอันนึง นั่นแหละนี่ FC ทางช่องถามมาเยอะมากเลย พอละเก็บไว้ นี่เอาเก็บไว้ด้วยกัน พอละโอเค นี่ครับวิ่งล่างเงินล้านนะครับผมเนาะนี่ครับผม ให้6ให้6 1เข่าให้8ให้8 7เข่า ให้5ให้4 5ขึ้นบนครับให้2เลขออก2 2ให้2 9เลขวิ่งกับเข่า แล้วก็งวดที่แล้วให้มา5ให้5 7เลขออก52ครับ รอก่อนนะครับรอก่อนครับผมเนาะ ยังไม่ได้นะครับมา เอาของพี่ตายมาเอานั่นออก เอาโทรศัพท์มา หาของพี่ตายสิ นี่แหละ เลขม้าวงในมาแล้วของพี่ต่ายอลับแล นี่ครับผมเนาะ พี่ต่ายมาครับผมเนาะนี่ครับ ลงให้พี่ด้วยค่ะพอดีติดธุระเพราะว่า นัดไว้นะครับเอา โทรศัพท์โอ้ โทรศัพท์ก็เลย นี่ครับผม ต่ายบอกว่าลงให้ด้วยครับผมเนาะพอดาที่แรกนัด 10 โมงครับผมเนาะตอนนี้พี่ต่ายก็บ่ว่างครับเนาะก็เลยส่งแนวทางมาให้ก็เลยลงเองครับผมนี่ครับ มา เม็ดเดียวเน้นๆพี่ต่ายเอา โอ้ โทรศัพท์ก็เดะ เป็นของมันเองเนาะนี่สิก็เป็น มาจับหน่อยแป๊บหนึ่ง พี่ต่ายอลับแล เขาบอกปากกาเถา
ใช้งานหลายมันก็เบิดตั่ว
บัดก็เอาชิมเนี้ย เลขม้าวงใน ม้าวงใน เลขม้าวงในครับผมเนาะของพี่ต่ายอลับแลครับให้มาเม็ดเดียวครับ6 9 4มี94 46แล้วก็96ตัดเล่น2ตัวครับผมเนาะ ลงวันที่ 2/1/69อ่ะโอเค นี่ครับผม นี่ครับผมเนาะ694ครับ694เม็ดเดียวนะครับของพี่ต่ายอลับแลครับ นี่ครับผม อ่ะ แคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ